สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับช่องนี้ครับช่องทุกๆวันคือโอกาสครับ แล้วก็คลิปวันนี้ครับคือวันที่ 14 วันจันทร์ที่ 14 นะครับตามปฏิทินจีนนี่เลยนะใครอยากอ่านปฏิทินจีนนะครับ ก็ stop หยุดอ่านได้หรือจะแคปเก็บไว้อ่านก็ได้นะผมทำตอนนี้วันที่ 13 ครับ ตอนประมาณ 4 ทุ่ม 40 20 นาทีนะหลังจาก ฮานอยออกเป็นที่เรียบร้อยแบบสมบูรณ์เรียบร้อยนะอ่ะแต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมมาดูตรงนี้ก่อนทุกๆ ครั้งเลยนะครับ ผมก็จะมา พา ทุกคนมาดูในส่วนของ นี่ครับเขาเรียกว่าทิศโชคลาภครับ ถ้าใครยังไม่ทราบนะครับว่าผม มาให้ดูอะไรนะครับ ทิศโชคลาภนะครับ นะ ซึ่งมันคือทิศ ตะวันออกครับ นะ ทิศตะวันออกนะครับผมซึ่งตรงนี้นะครับวิธีส่วนใหญ่ที่ผมทำนะครับก็คือจะสวดมนต์หรือจะขอพรอะไรหรือจะอยากให้เกิดโชคลาภกับอะไรตรงไหนจะพยายามหันหน้าทำกิจกรรมนั้นณทิศตะวันนั้นนะครับตามนั้นเลยนะตะวันออกก็ตะวันออกนะอย่างเขียนเลขเขียนอะไรกดอะไร ผมหันหน้าทางทิศตะวันออกเพื่อเสริมนะครับเสริมโชคลาภนะครับเล็กน้อยก็เอาหมดพูดง่ายๆนะครับเอาหมดพูดง่ายๆส่วนจุดอื่นนะครับจะดูเรื่องของ ราศีถูกไม่ถูกวันนี้ยังไงหรือจะดูของช่วงวันเวลาทิศ เวลาไหนช่วงไหนเป็นช่วงที่ดีเขียนหรือจะกดเลขไหนนะเวลาไหนดีนะก็ประมาณนี้อันนี้ผมจำไม่ได้นะต้องบอกงี้ก่อนว่า รู้สึกจะ เริ่มจากกี่โมงไม่รู้เนี่ยไล่ไปเลยนะครับแล้ว ก็มาข้างล่างไล่ไปฝั่งนี้มั้งถ้าผมจำไม่ผิดไล่จากซ้ายไปขวาแล้วขวาไปซ้ายประมาณเนี้ยนะครับแล้วก็ มันจะมีดีกับไม่ดี นะครับอยู่ผมจำไม่ได้นะเดี๋ยวผมไปหาข้อมูลให้เพิ่มเติมแล้วเดี๋ยวมาบอกต่อให้ได้ถ้าใครสนใจหรือชอบนะครับโอเค มาถึงลาวครับอย่างแรกก่อนนะแต่บอกก่อนเลยวันนี้นะครับคลิปนี้เหมือนเคยรอให้ดีดูให้ดีเพราะว่าผมจะมีทั้ง ฮานอย และ ลาวนะครับ วันนี้คลิปวันนี้ทั้งคู่นะเหมือนเดิมเลยทั้งคู่นะเพราะฉะนั้นมาดูนี่ก่อนครับลาวในผลของครั้งที่แล้วคือวันศุกร์นะคร่าวๆแล้วไปอย่างรวดเร็วเพราะว่าผมทำมาให้เรียบร้อยเลยได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับผม การกด19ประตูนะครับเกิดผลดี ชัดเจนก่อนเลยซุปเปอร์ซัดบนไปก่อนครับ47 74ตรงๆเต็มๆไปก่อนเลยนะแล้วก็19ประตูในส่วนของถัดมาคือ8118ก็ได้ส่วนของ8ไปส่วนตรงนี้น่าผิดพลาดนิดนึงครับตรงที่27ดันมาดับ2ซึ่งผมเป็นคนที่ถ้าเกิดดับอะไรผมตัดออกนั่นหมายความว่าตรงนี้ผิดพลาดแล้วนะผิดพลาดแล้ว ก็คว้าซุปเปอร์ไปกับทางพัฒนาส่วนของบนไปแต่อาจจะไม่เต็มซะทีเดียวนะแต่ก็ยังถือว่าเป็นแนวทางให้ ที่ยังถือว่าดีอยู่ ยังถือว่าดีอยู่นะครับอ่ะคราวนี้มาครับ มาวิเคราะห์ลาวกันเลยครับทันทีไม่ต้องรอช้า นะ วิเคราะห์ โอ้ยขอโทษครับ โอ้ยประทานอภัยครับ ลาวครับ ขีดเส้นไว้ให้ด้วย ประจำวันที่14ครับ ใครบ่นถึงผมเนี่ยจะจามอย่างเดียวเลย นะ1 2 7และ8ครับ1 2 7และ8ครับ ตามด้วย เลขดับครับที่เป็นเลข0กับ5ครับดับไปเลย2ตัว ดับไปเลย2ตัวครับผลครับซุปเปอร์เช่นเคยครับและ พัฒนาครับ ส่วน19ประตูครับ19ประตูจะเป็นตามนี้ครับ1 4ครับ2 4 7 4 8 4ครับตามด้วย1 6 2 6 7 6และ8 6ครับเพราะฉะนั้น19ประตูคือ4กับ6ครับ ส่วน3ตัวครับ1 3 8ตามด้วย4 9 3ตามนี้เลยครับตามนี้เลยนะนี่คือวิเคราะห์เลขมงคล ลาวครับ ประจำวันที่14ครับ นะใครดูถึงวิธีนี้ขอให้เกิดความเฮงครับความปังนะครับเกิดขึ้นนะครับในส่วนของลาว แคปครับไว้ได้ครับแล้วก็ บอกต่อได้ครับ หรือจะกดติดตามด้วยได้จะดีมากเพราะเป็นกำลังใจให้กับผม นะเป็นกำลังใจให้ผมเป็นอย่างดีเลยต้องเรียกว่าเป็นอย่างดีเลยนะ อ่ะ มาต่อครับที่ฮานอย ถ้าใครผิดพลาดยังไงใครกดเลยหรือกดหยุดไปก็ผิดก็ไม่ได้ดูฮานอยต่ออันนี้ฮานอยครับมาแถมกันไปเลยนะครับเต็มๆไป1ตัวแต่ก่อนจะไปผมฝากนิดนึงก่อนนะครับผมไม่มีการแจกสูตรนะครับจากที่เห็นมาตะกี้ลาวผมก็ไม่แจกสูตรนะไม่มีการคิดคำนวณโชว์ใดๆทั้งสิ้นทุกๆตัวเลขเป็นตัวเลขที่ผมคิดขึ้นมาเอง เพราะฉะนั้นอยากทุกคนรับชมรับฟังด้วยความบันเทิงครับใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังสำคัญที่สุดเหมือนตะกี้ที่ผมบอกฝากกดติดตามหน่อยครับ นะมันเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ ผมทำมาให้ฟรีอะครับก็ ช่วยบอกต่อหรือถ้ามันโอเคกับคุณมันใช่มันโดนมันโอเคมันแม่นติดตามและบอกต่อครับให้มาติดตามกัน นะครับอ่ะ ฮานอยครับวันที่13ล่าสุดเลยเมื่อคืนนี้เมื่อตอนหัวค่ำนะครับของที่ผมทำอยู่นะหรือถ้าคุณดูอยู่วันที่14ก็คือเมื่อวาน ในกลุ่มรับไปเต็มๆแน่ๆแล้ว นะครับ ก็ผิดพลาดสำหรับคนที่เป็นในเรื่องปกติต้องขอโทษคนในกลุ่มด้วยเช่นกันนะครับจะไม่เน้นที่ปกติก็ ดันเข้าเลขดับนะตรงๆเลยเลขดับ5ไปนะครับเดี๋ยวผมไฮไลท์แดงให้เลยนะ นี่ มันก็ผิดพลาดไป นะครับทำให้ปกติ แห้วกันหมดเลยนะครับส่วนใครที่ เขาเรียกว่าไปตัวอื่นด้วยก็ยินดีด้วยอย่างเช่นบางคนที่ซัดพิเศษก่อนเลยก็ยินดีครับตามปกติแล้วเก็บท้ายด้วย VIP ครับไม่ต้องกลับนะครับ3919เต็มเต็มครับ ส่วนพิเศษครับรับไปเต็มๆในส่วน19ประตูครับไม่ต้องยั้งครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เฮงครับ13เฮงเรียบร้อยในกลุ่มเฮกันทุกคน นะต้องขอโทษเป็นปกติด้วยเมื่องั้นก็น่าจะ รับแบบ ไม่ต้องยั้งนะไม่ต้องยั้งกันเลยคราวนี้มาดูครับ14ครับมาดู14กันครับ ประจำวันที่14ครับ ผมให้เลขอะไรบ้างครับตามนี้เลยครับ2 3 5และ9ครับ เลขดับครับผมมองเลขดับเป็น1กับ7ครับ1กับ7นะส่วน19ประตูครับ มาลุ้นกันครับว่าผม เล็งอะไรไว้ นะ มีใครเล็งอะไรไว้บ้างครับในใจ นะบอกจริงๆคอมเมนต์คุยกับผมได้นะครับบอกผมได้ว่า เล็งอะไรไว้แล้วลองทายเล่นๆก็ได้ครับดูเสร็จปุ๊บคอมเมนต์ทายดูเล่นๆฉันเดาเลขนี้หรือฉันจะไปประมาณนี้ แล้วมาดูกันครับว่าเฮ้ย คุณก็เป็นคนคนที่ไม่จำเป็นต้องไป เขาเรียกอะไร ไป ติดตามหรือให้อะไรใครอะครับคุณเองก็เป็นคนหนึ่งคนที่เปิดโอกาสกับตัวเองแล้วก็คว้ามันได้เหมือนกันผมก็ไม่ได้คุณวิเศษไม่ได้ ไปนั่งยานั่งเทียนหรืออะไรนะครับก็เป็นหนึ่งในคนที่ ก็เหมือนทุกคนนะครับ รู้จักแค่โอเคลองเทสดูลองทดสอบดูว่าตัวเองเนี่ยไปได้ไหมก็ลองทำขึ้นมาจนรู้สึกว่าเนี่ยสเต็ปประมาณเนี้ย มันเข้าเว้ยมันดีกว่าทุกๆครั้ง เคยไหมครับเหมือนประมาณว่า ทุกครั้งเนี่ยให้ตัวละ5 บาท แล้วลองตัว10 บาทเงี้ย ไม่เคยได้ดีเลยพอกลับมาตัวละ5 บาทมันได้ว่ะอะไรประมาณนั้นนะครับบางคนต้องตัวละ2 บาทเป็นต้นนะมันก็จะทำให้ดีขึ้นแปลกปะแต่กลับพอขยับไป4 บาท5 บาทมันไม่เคยได้เลยประมาณอย่างนั้นครับ ลองดูครับบางทีตัวเราเองอาจจะวิเคราะห์บางอย่างแล้ว แม่นกว่าคนอื่นด้วยซ้ำหรืออาจจะแม่นกว่าผม ก็ได้ด้วยซ้ำ ลองดูครับทายเล่นๆก็ได้คอมเมนต์ลงมาดูว่าตัวเอง เน้นอะไรชอบอะไรนะส่วนวันนี้ครับ นอยลาวเน้นตัวเดียวกันเลยคือ4กับ6ครับ4กับ6ครับ ไปด้วยกันได้เลยครับส่วน3ตัว830กับ698ครับ830กับ698ครับ ใครที่ดูถึงตรงนี้นะครับ ก็ ขอให้ รับเงิน เฮงๆปังๆทุกคน นะ แล้วก็อย่าลืมกันครับติดตามแล้วก็บอกต่อกันหน่อย นะมันเป็นกำลังใจครับผมครับเป็นกำลังใจไม่มีอะไรมากมายกว่านี้เลยขอบคุณมากครับที่ดูถึงวินาทีนี้ผมลาไปก่อนครับ ช่องทุกๆวันคือโอกาสสวัสดีครับ